ท่านผู้มีเกียรติครับ เมื่อเจ้าบ่าวมาได้กับเจ้าสาวคนนี้ ใครๆเขาก็ว่า สมน้ำหน้า
สมน้ำสมเนื้อ
อ๋อ <laughs> เพราะเขาทั้งคู่เนี่ยก็ได้กันมาตั้งนานแล้ว
สี่ครับท่าน
ตอนนี้เจ้าสาวก็ได้ท้องแล้ว
อย่าประมาทกับกระดาษแค่แผ่นเดียว Double A ฉลองครบรอบ 10 ปี พิเศษซื้อ Double A ต่อเนื่อง 10 เดือน แถมฟรีอีก 1 เดือน ถึง 31 สิงหาคมนี้ โทร 1759
แสงสว่างในจิตใจของผมเลยนะครับ
ใครปิดไฟไว้เนี่ย
ผมครับ
นี่เทียนพี่เหรอ
ผมครับ
พี่สั่งอะไรนะ
เป็ดพะโล้
ใส่เอาเปล่า
ทอด
ฮะ
เป็ดครับ นก วันนี้ผมมีอะไรให้นกด้วยนะฮะ
ไปร้านดีๆกว่านี้เหอะ
พร้อมยัง 1 2
ลงทุนหน่อย จำบัตรกดเงิน
หนาวละพี่หนาวเหลือเกิน
หน้าหนาวนี้ไปเที่ยวไหนครับ
หนาวอย่างนี้ให้พี่ขอกอดได้ไหม หนาว
ลำปางหนาวมากลำพังหนาวกว่า
สามไว้รู้ไหมพี่หนาวเหลือเกิน
หนาว นี่เลย เสื้อกันหนาวแถมฟรีเมื่อซื้อแว่นตาที่ห้างแว่นท็อปเจริญถึง 28 กุมภาพันธ์ 2554
สองคนนี้อยู่บนถนนที่มีอากาศร้อนมาก ไม่เชื่อดูเด็กคนนี้ได้ ใหม่ฟิล์มกรองแสงโอโซนกันร้อนกัน UV 99% ให้ในรถเย็นสบาย
ดูนั่นนี่เสื้อขาวเสื้อขาว
ขาวจั๊วอยากจะขอเป็นแฟน
เจ้าเหรอ
พี่เขาฟังรู้เรื่องได้ไงอ่ะ
เข้าถึงกุ้งทุกคำ ใหม่คามี่ซุปเปอร์ชิมรสกุ้งเข้มข้น 2 มุม 2 ปีโค้ก17 บาทที่7-Eleven ถึง 25 กันยายนนี้
น้ำยาขัดห้องน้ำธรรมดา อาจมีปัญหากับคราบที่ฝังแน่น ใหม่วิกซอลกลิ่นเฟรชเบอร์รี่
ออกเถอะค่ะ
ขจัดคราบฝังแน่น ไม่เปลืองแรงขัด ใหม่วิกซอลเรดกลิ่นเฟรชเบอร์รี่
Tiger Tiger
พลาสเตอร์บรรเทาปวดตราเสือด้วยสูตรเฉพาะจากตราเสือบรรเทาอาการปวดเมื่อยยืดหยุ่นได้ ขอแนะนำแผ่นปิดหลังบรรเทาปวดตราเสือ